ครับผมมื้อนี้ผู้ข้าก็ได้เนาะ วิน ชัยพรก็อยากเว้าจักหน่อย ปฏิว่าตกข่าว อืม ตกการเป็นอยู่บ้านเมืองเนาะ เห็นบ่ครับบาดนี้ พี่น้องเฮาก็ได้ผู้ท่าแต่ว่าถ้าการเลือกตั้งเสร็จเนาะ รัฐบาลผู้บริหารจะแจกจ่ายให้สวัสดิการดิจิทัลประชาชนแม่นบ่ครับ ความหวังของประชาชนผู้เลือกตั้งไปเนาะ เห็นบ่สิได้เงินอิหยังก็เงินหมื่นบ่ ดิจิตอลวอลเล็ตเพิ่นบ่ เห็นบ่ครับ บ่ได้จ้อยแม่นบ่ รึสิได้บ่ เอ้า ยังเบิ่งอยู่เนาะ แต่ส่วนตัวผมนะฮะ อันนี้ขอเว้าจักหน่อยเด้อครับเด้อ ส่วนตัวผมเองนี่ ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองทุกพรรค นักการเมืองทุกท่านทุกคน ในยุคนี้วันนี้ชั่วโมงนี้ทุกพรรคนะครับ ทุกคน สูงการศึกษา สูงปัญญา และก็สูงเรื่องการค้า มีแต่คนรุ่นชาติละกันฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ ผมเชื่อแน่ว่าทุกพรรคการเมือง ทุกนักการเมือง เพิ่นได้เป็นเพิ่นหาเสียงไว้ เพิ่นก็อยากสานต่อ อยากปฏิบัติ อยากทำ อยากเฮ็ดที่เพิ่นได้เว้าไว้แหละครับ เนาะ เพิ่นก็บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดดอก ที่ยื่นนโยบายหาเสียงไว้ อิหยังก็ได้ ผมเชื่อว่าเพิ่นต้องการเฮ็ดแน่ ก็ต้องการบริหาร แม่นบ่ ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจบกฎหมายและจบการบริหารจบมาเบิดแล้วครับ จบการปกครองมา ทุกพรรคการเมืองผสมภาษาบ่ต่างกันเลย แต่แม่นบ่ครับพี่น้อง คิดคือกันบ่ ไอ้เงินในคลังนะครับ เงินในกองคลัง ผู้กอดเงินในคลังไว้นั่น มีบางกลุ่มบางฝ่ายบางจำพวกเด้ บ่ได้มาจากการเลือกตั้ง กอดเงินในคลังไว้ บ่ให้รัฐมนตรี บ่ให้นายกเพิ่นบริหาร พรรคการเมืองบริหาร แม่นบ่ ผู้เกลียดการเลือกตั้งก็มี เออ นั่นแหละครับ ทีนี้ประชาชนกับผู้พรรคการเมืองนำกันได้บัดกอดคอกันเว้ากันบัดเฮ็ดให้คนผิดกัน เฮ็ดให้ประชาชนกับว่านักการเมืองบ่ดีต้มตั๋ว เขาบ่ต้มตั๋วหรอกครับ คือเขาบริหารบ่ได้ เพราะว่าผู้กอดเงินกองคลังบ่ปล่อยเงินเขาบริหารครับ แม่นบ่ครับ อันนี้ไปคิดเบิ่งเด้อ คิดง่ายๆครับ เกมง่ายๆบ่มีหยังเลยครับ คือผู้กอดเงินกองคลังบางคนบางกลุ่มจำพวกก็บ่มักการเลือกตั้งนี่แล้ว เนาะ บ่ให้บริหารอยู่แล้ว คันถ้านักการเมืองพรรคการเมืองบริหารได้ ความชอบธรรมมีแก่เขา ประชาชนต้องรักและชื่นชมชื่นชอบเขามากขึ้น คิดเอาทีนี้ พวกบ่ได้มาจากการเลือกตั้งก็บ่น่าจะชอบนะ มันเป็นอำนาจผูกขาด อันนี้บ่แม่นว่าการเมืองครับ เว้าการเป็นอยู่เด้อ ว่าจักหน่อยแหน่ เดี๋ยวจะว่าตกกระแสตกข่าวนะผู้ข้าก็ได้ ไปศึกษาไปคิดเอาพี่น้อง ครับ